ข้อคิดของพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญต่อหัวหน้างานทุกคน หลายคนคิดว่าพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ มีความสำคัญเฉพาะกับเกษตรกรนะคะ คนที่ปลูกพืช ปลูกข้าวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนะคะ ความสำคัญนะคะของพิธีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นหัวหน้าทีม หรือคนที่เป็นทีมนำได้เรียนรู้คุณและได้ประโยชน์จากพิธีนี้อย่างมากเลยนะคะ พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ เป็นพิธีที่ นำนะคะเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลุกเสกนะคะ โดยใช้พระโคที่ทำพิธีไถนะคะ แล้วก็ทำพิธีเสมือนกับการหว่านเมล็ดเพื่อการเพาะปลูกนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการทำนายความบริบูรณ์ การทำนายความสมบูรณ์ ทั้งการคมนาคมเรื่องน้ำ เรื่องธัญพืชต่างๆ ปลูกข้าวหรือที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหลายนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการทำนายเรื่องของปริมาณน้ำที่จะมีในปีนั้นๆด้วยเช่นกัน ทำไมพิธีนี้ถึงสำคัญมากๆนะคะ ต่อคนที่เป็นเกษตรกร ในสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นว่าในยุคที่ไม่มีโควิดนะคะ คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยจะไปที่พระราชพิธีที่ท้องสนามหลวง แล้วก็รอเก็บข้าวที่เป็นข้าวมงคลเนี่ยเอาไปเก็บไว้ เมล็ดพันธุ์ที่เป็นสิริมงคลสำหรับเกษตรกรนะคะ พิธีนี้สำคัญมากๆ เพราะเป็นการเริ่มต้นการเพาะปลูก โดยเฉพาะการปลูกข้าวของประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนเราเนี่ยจะเริ่มต้นในการเพาะปลูกในช่วงของพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะชาวอีสานนะคะ ก็จะใช้ช่วงนี้แหละในการเริ่มต้นการเพาะปลูก เพราะอะไรคะ เพราะว่าการเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะเริ่มต้นได้ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นด้วยเวลาที่ถูกต้อง วิธีการที่ถูกต้องนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะรู้นะคะ บริบทความเป็นไปในช่วงปีนั้น น้ำจะเป็นยังไง การเดินทางจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องของผลผลิตเราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นประเพณีโบราณนะคะ ที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการเพาะปลูกนั่นเอง มาดูนะคะในฝั่งของเราบ้างว่าเฮ้ยแล้วเวลาที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะ วันนี้อยากให้แง่คิดหนึ่งนะคะสำหรับหัวหน้างานทุกๆคนว่า ถ้าเกิดว่าเรานะคะเริ่มต้นนะคะด้วยหลักคิดที่ถูกต้องนะคะในการทำงานหลักคิดแรกเลยนะคะ คุณนะคะจะต้องรู้ว่า งานที่คุณทำนะคะ ได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับคนที่รับผลงานของคุณนะคะ อันนี้เป็นหลักคิดที่ถูกต้องนะคะ โปรดอย่าคิดเป็นอันขาดนะคะ ว่าคุณจะเอาประโยชน์อะไรนะคะ จากตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ อันนี้เป็นหลักคิดที่นะคะ คุณไปไม่รอดแน่นะคะ ถ้าชาตินี้ไปไม่รอดชาติหน้าคุณก็ต้องกลับมาชดใช้ผลกรรมที่คุณทำแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นหลักคิดแรกเลยนะคะ ก็คือหลักคิดที่บอกว่าคุณจะให้ประโยชน์อะไรนะคะ กับคนที่จะรับผลงานต่อจากคุณค่ะ หลักคิดนี้ทุกทุกคนนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ นอกจากงานจะได้คุณภาพแล้วนะคะ คุณสามารถนำหลักคิดนี้นะคะ ไปใช้ในเรื่องของการค้าขายด้วยเช่นกันนะคะ เริ่มต้นจากการให้ประโยชน์นึกถึงผู้รับก่อนนะคะ เป็นสำคัญนะคะ อันนี้เป็นหลักคิดในข้อแรกสำหรับการเริ่มต้นนะคะ หลักคิดในข้อที่สองที่อยากฝากไว้นะคะสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ว่าให้คุณนะคะทำทุกๆอย่างทุกๆงานที่คุณทำเนี่ยด้วยความสุขนะคะ เริ่มต้นการทำงานด้วยความสุข อย่าเริ่มต้นด้วยการทำงานด้วยความทุกข์นะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นในการทำงานด้วยความสุขแล้วเนี่ยทุกๆย่างก้าวทุกๆกิจกรรมนะคะ ทุกๆการสื่อสารที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสุขแน่นอนนะคะ ความเครียดมีได้มีได้คุณก็ควรที่จะจัดการไปได้อย่าเริ่มต้นด้วยความทุกข์นะคะ มีแล้วนะคะ รับรู้แล้วก็จัดการมันไปนะคะ เป็นหลักคิดสองข้อนะคะสำหรับหัวหน้างานที่ได้เรียนรู้จากพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ ก็หวังว่านะคะพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกคนนะคะ จะลองนำไปใช้ดูนะคะ และการเริ่มต้นในการทำงานของคุณเนี่ยก็จะมีทั้งความสุขนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีการส่งคุณค่ามอบไปให้กับคนที่รับผลงานจากคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะในเรื่องของการพัฒนาตนเอง การนำและความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมติดตาม Happy Life by Weeranoot นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ